ครับวันนี้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ ประจำ วันที่ 13 มีนาคม 2555 ซึ่ง มติของกรรมการบริหารพรรค เพื่อไทยจะจัดให้มีการประชุมใหญ่ สามัญประจำปี 2555 ในวันอังคารที่ 20 มีนาคมนะครับ เวลาบ่ายโมงที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดในการประชุมก็คือ เรื่องการรายงานการดำเนินกิจการของพรรคเพื่อไทยในปีที่ผ่านมา และก็ การพิจารณาเรื่องงบการเงินของพรรคเพื่อไทย รวมถึงการพิจารณาเรื่อง โลโก้ของพรรคเพื่อไทยที่มีปัญหาระหว่างที่มีการเลือกตั้งเมื่อ 3 กรกฎาคมปี 54 นะครับ ซึ่งปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เมื่อการเลือกตั้งของวันที่ 3 กรกฎาคมปี 54 เกิดความสับสนในเรื่องโลโก้และการพิมพ์บัตรเลือกตั้งก็จะมีการ พิจารณาเรื่องการแก้ไขโลโก้ของพรรคนะครับ